บอยให้อั่งเปาคุณแม่ล่าสุดเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาลูกชายคนโตอย่างบอยก็ได้ใจป้ำแจกอั่งเปาให้คุณแม่ด้วยซึ่งเป็นเงินจำนวน 1,699,999 บาทซึ่งบอยก็ได้มอบซองแดงและบอกว่าตอนนี้เงินจำนวนนี้อยู่ในบัญชีแม่แล้วทำเอาแม่ยิ้มไม่หุบเลยล่ะค่ะในขณะที่บอยก็แซวว่าแต่คลิปนี้จะหน้าแก่หน่อยคุณแม่จึงทำเสียงอ้อนเลยว่าใส่แอปให้หน่อยนะเอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะต่อไปตาของซ้อใหญ่เดินกวงแขนอยู่ดีๆก็ได้รับความเฮงจากลูกชายที่ดีที่สุดในโลกอย่างผมไปครับเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักแม่ปอรอใส่ฟิลเตอร์ให้แล้วนะครับกลัวแก่แต่เดินกว่งแขนเป็นคนแก่เลยครับปอรออีกทีเงินนี้น้องพัดไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวมันจะแอบอ้างงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นเลยล่ะค่ะเพราะว่าหนุ่มบอยให้อั่งเปาคุณแม่เกือบ2 ล้านบาทเลยทีเดียวทำเอาหลายคนถามรัวๆเลยว่าคุณแม่เลี้ยงลูกยังไงถึงเติบโตมาได้ดีทุกคนแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะเพราะว่ามีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นออกมาให้ติดตามกันตลอดแถมยังน่ารักมากเพราะว่าแม้จะโตกันหมดแล้วแต่ก็ยังคงสนิทกับคุณแม่เหมือนเดิม